ต้องมีการเสริม ปกตินะครับเมื่อมันการเขาเรียกว่าการผ่านการประมวลเรื่องของ คือเราปรุงอาหารเนี่ยก็จะมีการเสื่อมสลายนะครับเราจึงได้มีพวกเดี๋ยวนี้น้ำผลไม้ก็จะมีการเติมวิตามินเสริมวิตามินนะครับเช่นการเติมทดแทนที่สูญเสียระหว่างแปรรูปเช่นน้ำผลไม้ก็จะมีการใส่วิตามินซีเพิ่ม บางทีจะเห็นไหมโฆษณา high calcium high อะไรนม high calcium high วิตามินซี E F G H I อะไรไม่รู้แล้วก็ เยอะจังครับที่เติมให้ น้ำผลไม้ก็ใส่เติมนะครับก็บางทีเขาจะเติมเพราะว่าเรารู้ว่าคนเดี๋ยวนี้กินแต่ขาดครับ หรือเดิมไม่มีวิตามินชนิดนั้นเลยในชนิดนั้นก็เติมให้เขาเลยเดี๋ยวนี้เจอเยอะนะฮะอย่างเช่นพวกนมถั่วเหลืองอะไรเงี้ยเติมให้วิตามินที่มันไม่มีในถั่วเหลืองเลยเติมมาให้เพิ่มเลย เพื่อลดการขาดวิตามินเกลือแร่ในยุคคนยุคนี้ไงนะครับก็จริงๆดีนะมันก็ดีนะครับถัดมาก็คือเติมในปริมาณที่เฉพาะเจาะจงคือแบบว่า เราอยากให้ตัวผลิตภัณฑ์เราเนี่ยเป็นโดดเด่นด้านนี้อะไรเงี้ยเรื่องสายตาก็เล่นใส่วิตามิน A เบต้าแคโรทีนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็จะเป็นเฉพาะสูตรของวิตามิน ในผลิตภัณฑ์เช่นเดี๋ยวนี้เราไปร้านเซเว่นอีเลฟเว่นก็จะมีพวก น้ำผลไม้หรือน้ำอะไรที่ประเภทแบบเฉพาะเจาะจงอ่ะวิตามินที่อเมริกาไปจะมีเป็น10ชนิดเลยเป็น10กว่าสีเลยอ่ะแล้วไอ้นี่เฉพาะอันนี้เฉพาะนี้เฉพาะนี้ผมก็ชอบไปกดเล่นชอบกดมาดื่มนะผมชอบไงผมชอบดูสุขภาพไงก็จะไปกดเฮ้ยอันนี้ชอบกดเต็มเลยเต็มมือนะครับหลายขวดนะครับเพราะว่าเราเองเนี่ยเป็นคนรักสุขภาพนะฮะแล้วก็ฮะอะไรนะเซลล์
โอ้น้ำตาลขึ้นตาเลย
โอ้น้ำตาล น้ำตาลต่ำครับแหมมันเป็นน้ำสุขภาพเนาะอันนี้ก็คือเดี๋ยวนี้เนี่ยจึงมักมีผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเสริมวิตามินออกมาในท้องตลาดเยอะมากเลยนะครับจริงๆมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะ